เธอเคยลองผิวปากเรียกใครข้ามหุบเขาไหมคะ
ผมผิวไม่ดังนะครับ แถมไม่เคยคิดว่าจะมีคนเอาการผิวปากมาใช้แทนการพูดจริง ๆ ด้วยนะครับ
แต่มีนะคะ แถมยังใช้กันจริงจังด้วยค่ะ เธอรู้ไหมคะว่ามีหมู่บ้านภาษานกหวีดที่ผู้คนสื่อสารกันด้วยการผิวปากแทนเสียงพูด
จริงดิ ผมคิดว่าเป็นเรื่องในหนังการ์ตูนซะอีกครับ
ไม่ใช่การ์ตูนค่ะ เป็นของจริง อย่างหมู่บ้านคุชเค ที่ตุรกีเขาเรียกว่าภาษานก หรือคุชดิลี เป็นการผิวปากแทนเสียงพูดข้ามหุบเขาค่ะ
โห แล้วมันดังกว่าเสียงตะโกนเหรอครับ
ดังกว่าเยอะค่ะ เสียงผิวปากเดินทางได้ไกลถึง 5-10 กิโลเมตร ในบางพื้นที่เลยนะคะ ในขณะที่เสียงพูดธรรมดาจะได้ราวๆ 200 เมตรเองค่ะ
โหดมาก แล้วเขาผิวกันยังไงอะครับ ถึงจะสื่อสารได้เป็นประโยค
เขาจะใช้ระดับเสียง ท่วงทำนอง และจังหวะ แทนคำและวลีค่ะ ฟังดูเหมือนเสียงนกหวีด แต่จริงๆ เป็นประโยคที่คนในหมู่บ้านเข้าใจค่ะ เช่น เชิญมาดื่มชา บอกข่าว หรือแม้กระทั่งบอกข่าวงานศพค่ะ
เอาจริงดิครับ ผมนึกภาพตอนกำลังนินทาเพื่อนด้วยเสียงนกหวีดไม่ออกเลยครับ <laughs>
ใช่ค่ะ และที่น่ารักคือ มีโรงเรียนสอนผิวปากเป็นวิชาในโรงเรียนประถมด้วยนะคะ เพื่อให้คนรุ่นใหม่ไม่ลืมภาษานี้ค่ะ
จริงเหรอครับ เด็กประถมเรียนผิวปากแทนการเรียนพิเศษภาษาอังกฤษเลยเหรอครับเนี่ย
เขาเรียนทั้งสองอย่างค่ะ
แล้วนอกจากตุรกีมีที่อื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างที่เกาะลาโกเมราสเปน มีภาษาที่ชื่อซินโบโกเมโร ใช้ผิวปากแทนเสียงพูดแบบภาษาสเปน และถูกขึ้นทะเบียนมรดกโลกยูเนสโกตั้งแต่ปี 2009 ค่ะ
สุดยอดครับ นี่มันเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมเสียงจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ และที่หมู่บ้านกองตงอินเดียก็มีนะคะ แต่จะพิเศษหน่อย เพราะเขาจะผิวปากเป็นเพลงสั้นๆ ที่ใช้แทนชื่อแต่ละคนค่ะ
เหมือนเสียงเรียกเฉพาะตัวแต่ละคนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เรียกว่าจิงเราลาวเบ เป็นเหมือนลายนิ้วมือทางเสียงค่ะ แม่จะคิดทำนองให้ลูกตอนเด็กๆ ใช้เรียกกันตลอดชีวิตค่ะ
ฟังดูโรแมนติกมากครับ แต่แบบนี้มันไม่สูญหายหรอครับ ในยุคมือถืออินเทอร์เน็ตแบบนี้
นั่นแหละค่ะ คือความท้าทายค่ะ เทคโนโลยีทำให้การผิวปากสื่อสารระยะไกล ถูกแทนที่ด้วยมือถือ แต่ชุมชนพยายามรักษาไว้ เช่นที่ตุรกีมีเทศกาลแข่งผิวปากทุกปีค่ะ
โอ้ มีการแข่งด้วยครับ
ใช่ค่ะ และบางที่ก็เหลือคนพูดไม่ถึง 10 คนแล้วค่ะ อย่างที่หมู่บ้านอันเทียกรีซ เหลือคนผิวปากได้ไม่ถึง 6 คนแล้วค่ะ ใกล้สูญพันธุ์มากค่ะ
ผมเพิ่งรู้ว่าการผิวปากนี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ และที่น่ารักคือ มีงานวิจัยพบว่าการใช้ภาษานกหวีดทำให้สมองทางซีกซ้ายและซีกขวาทำงานพร้อมกัน
หืม อะไรนะครับ
เพราะปกติการพูดจะใช้สมองซีกซ้ายเยอะกว่า แต่การผิวปากต้องใช้ทั้งการแปลภาษาซีกซ้าย และการแยกความถี่เสียงกับทำนองทำงานร่วมกันค่ะ
โห
นี่มันเหมือนเป็นภาษาไฮเทคจากธรรมชาติเลยนะครับ
ใช่ค่ะ บางคนเรียกว่าสุดยอดวิศวกรรมเสียงจากธรรมชาติค่ะ
แล้วแบบนี้จะเอาไปเล่าให้เพื่อนฟังยังไงให้เขาสนใจดีครับ
ก็แค่ถามเพื่อนค่ะว่า เธอรู้ไหมว่า โลกเรามีคนที่สื่อสารกันด้วยเสียงนกหวีดแทนคำพูดข้ามหุบเขา แค่นี้เพื่อนก็จะหันมาฟังทันทีค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าผมว่ามันจะเป็นเรื่องที่สนุกและทำให้คนรู้จักวัฒนธรรมแปลกใหม่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ และมันทำให้เราเห็นว่าแม้เทคโนโลยีจะพัฒนาไปแค่ไหน แต่ภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นก็มีคุณค่าและควรค่าแก่รักษาไว้ค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ
กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปครับ